ค่ะ ชื่อ
ให้แนะนำให้แนะนำตัวเอาเอาเสียงแบบผู้หญิงนะ
สวัสดีค่ะ ชื่อดำนะคะ สุรนาถวิชายะค่ะ ชั้นปีที่สี่นะคะ เอกนาฏยศิลป์ไทยค่ะ
เอกนาฏยศิลป์ไทย ถามจริงๆพ่อแม่รู้หรือยัง
อ๋อยังครับ
ยังเนาะ <laughs> ก็ใครที่ ให้วิงวอนสำหรับคนที่ได้อัดวิดีโอเอาไว้แล้วว่าเรื่องของการโพสต์ลง YouTube
เดี๋ยวมีคน อ่าไลค์ไหมครับ เผยแพร่ภาพสดนะครับ อย่าเพิ่งโพสต์แล้วก็แชร์นะครับ เดี๋ยวพ่อกับแม่รู้ครับ
วันนี้คุณรู้สึกยังไงบ้างกับการที่ได้รับบทบาทเป็นนางมโนราคะคุณดำ
ก็เป็นน้องสุดท้องครับ ท้องจริงๆครับตอนนี้ <laughs> ก็ดีใจครับที่ได้รับโอกาสให้รำพื้นพื้นบ้านพื้นเมืองครับ ก็เราเรียนเอกนาฏศิลป์ไทยครับ ก็ เอา มีโอกาสที่มารำพื้นบ้านก็ดีใจครับ กันซีนทำไมเนี่ย อ๋อ สิบสี่ตัวแล้ว อ๋อโอเค ไหนเรากินนารีมโนราอยู่ไหนลงมาเร็ว บินมาเร็วบินมา
Backstage รบกวนขอไมค์เพิ่มหน่อยนะคะถ้ามีทั้งสิบสี่เอามาทั้งสิบสี่เลยนะคะดิฉันเกรงว่าพวกเขาจะแย่งกันพูดนะคะ นี่แหละค่ะคือโฉมหน้าของ ผู้ที่กล้าแสดงนะคะในวันนี้ ดิฉันก็คาดไม่ถึงเลยทีเดียวว่าจะร่ายรำออกมาได้สวยเหลือเกินสังเกตนะคะการแสดง เอออ่ะขึ้นมาขึ้นมาลุกขึ้นมา ขึ้นมา เบอร์หนึ่ง อ่ะขึ้นมาขึ้นมา เปิดไปเรื่อยๆเดี๋ยวไมค์ก็ดังเองเหมือน เออเอออ่ะขึ้นมาอ่ะเชิญค่ะเชิญค่ะน้องอย่าไปอยู่แถวนั้นนานค่ะเดี๋ยวครูเสื่อมค่ะเหยียบมารีบเดินเร็วๆเอออ่ะยืนให้ถูกฝั่งอ่ะยืนให้ถูกฝั่งดิฉันจะอยู่ตรงกลางอ่า
ค่ะ โลโลโอ้ว้าวโลโล
เออเออ
ฮัลโหล
อ่ะยืนให้ถูกฝั่งนะคะ
โลโล
เอาละค่ะท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านคะลำดับต่อไปเราจะเข้าสู่การโต้วาทีค่ะ
ค่ะ
พร้อมไหม อะไรนะ
เอฟ เอ
อะไร พร้อมใช่ไหมฝั่งเนี้ยดิฉันดิฉันขอเรียนให้ทราบก่อนเลยว่าฝั่งฝั่งกินรีร่อนเนี่ย คุณน่ะจะเอาอะไรไปสู้เขาเพราะว่าเวลาเขาแสดงเสร็จแล้วเนี่ยพรุ่งนี้เขาจะไปเซิงบั้งไฟยโสธรต่อ
หนูก็เสริงได้ค่ะ
จริงหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
ชุดนี้แล้วเหรอ
หนูมาจากตำนานของบั้งไฟเยโก้เยิงยโสธรค่ะ
ปะโท
เป็นพญาคังคากติดปีกนะคะวันนี้
คุณยอมเขาไหมคะ ฝั่งนี้ คุณยอมเขาไหมคะ ฝั่งนั้นก็เป็นพญาคันคากติดปีกแล้วคุณล่ะคะ
อืมเรา ขอเป็นสวยๆแล้วกันนะครับเป็นบั้งไฟแล้วกันนะ
พี่เจนค่ะ
อะไร
ฝั่งนู้นเขามี Miss เอฟ เอ ปี เป็น Miss เอฟ เอ คนแรกของคณะแล้วเขาก็ปิดไปสี่ปีแล้วก็ประกวดใหม่ค่ะ
อ๋อเหรอ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นคนแรกและเป็นคนเดียว
ค่ะ ใช่ ค่ะลองลองลองเรียกเขาออกมาสิคะ
เออขอเชิญเลยค่ะ คนไหนคะ อ่าขอให้แนะนำตัวสักเล็กน้อยค่ะ
เขาพูดภาษาไทยไม่ได้นะคะ ต้องภาษาอินโดนีเซียค่ะ Hello
อ๋อเหรอ อ่ะแนะนำตัวหน่อยค่ะแนะนำตัว
อ๋อ yeah Selamat datang Hello Mala Tabasi Kata
อ่าชื่อว่าเดวิดจ้าจ้าจ้าว่าจะว่าจะเอาเพลงอ่าจะประจำชาติประจำชาติชาว
อ่า อ่า
เพลงประจำชาติเชียร์เชียร์ซิงซอง
ลอง sing song as a as a ไทย
Oh, okay.
อินโดนีเซีย
Oh yeah, thank you.
อ่า
เออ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 
Yes. Okay. Oh.
เออเออ
จุมาจิจุมาจ้าจ้า
Oh yeah, yeah. Stop. Is
เออใช่
listen to me?
เออใช่
Yes.
มี
อ่า
ต้องต้องต้องหลบ อ๋ออันนี้อันนี้นี่คือการแนะนำตัว
อันนี้ warm เสียงนะคะ
แนะนำตัวเหรอคะ
เป็นการร้องเพลงประจำชาติเขาค่ะ
อ๋ออ๋อเราเป็นประจำชาติ
ค่ะ
เราต้องยืนตรง
ต้องยืนตรงนะคะพร้อมกับทำมืออย่างนี้ค่ะ
Oh,
อ๋อทำทำ
Kampan, Kampan is ox.
คำ
อ๋อ
Yeah.
คำพัมอ๋อภาษาบ้านเรา
Yeah.
คำพัน
เรียกกำปั้นอ่ะทำให้เขาก่อน กำไม่ได้นะคะ
คำพัน
คำพัน
อ๋อโอเค
Okay.
โอเค
โอเค
คำพันนะคำพัน
คำพัน
โอลานอ
อันนี้ประเทศอะไรคะคุณ
อินโดนีเซีย
อ่า
แต่ว่าฝั่งนู้นเป็น Miss เอฟ เอ ใช่ไหมคะ
ค่ะ
สี่ปีแล้ว
สี่ปีครั้งค่ะ
ฝั่งนี้ก็มีค่ะ รองหนึ่ง Miss เอฟ เอ จากประเทศญี่ปุ่นค่ะ
ดิฉันขอชมเลยค่ะ
ปีล่าสุดค่ะ
ขอชมเลยค่ะคนไหนคะ
เดี๋ยวนุกอาริกาโต อากาศกระสเกส
ให้
ให้มันก็ได้แต่ติกระเมตันตันน้ำจันจ้า
ให้
อากาศกระจิเตเมกเตโตเดสโดโซ โอเคชินไหม
ให้
はい
อ่ะ
เช็คดูด้วยเราจะโดนจิคุจ้าจ้า
ดิฉันภูมิใจแทนท่านคณบดีมากเลยนะคะ ที่ ท่านมี ลูกศิษย์ลูกหาเก่งภาษานานาชาติกันได้มากขนาดนี้มีใครพูดได้มากกว่าสองสามภาษานี้ไหมคะ มีไหมคะพี่ก๊อตจิ
มีค่ะ
ภาษาอะไรคะ
อ่ะให้พูด
ภาษาอะไรคะ
แรงกว่าแรงก็ลิกสตราเลี้ยงเวคอร์บาริยาสดาเจียงแมงนิงกวางเคียกว่าเชียงเชียจัง
แปลแปลเป็นไทยว่ะ
แปลค่ะ
แปลด้วย
แปลให้ไหม
ดิฉันภูมิใจที่เกิดมาค่ะขอบคุณค่ะ
อ๋อ
แต่ว่าคำแรกเขาบอกแตงกวา แตงกวา
อะไรนะคะ
เมื่อเช้าเพิ่งกินตำแตงเขา
แต่แต่ แต่
ฝั่งนี้เราเป็นมโนราใช่ไหมคะเป็นกินรีนะคะซึ่งวันนี้คุณแม่ของเราให้เรามาเป็นกินรีนะคะ
อ่ะ อ่า อ๋อได้ให้เกียรติมาก
ฝั่งนู้นเป็นลูกเป็ดน้ำค่ะ นกเป็ดน้ำ
คุณก็พูดเกินไป แหมคุณก็พูดเกินไป
ดอกอ้อทุ่งทองเป็นลูกนกเป็ดน้ำพี่เจนคะ
อ่ะหยุดอย่ากัดกันอย่ากัดกันนะลูก
เหลืออีกอย่างหนึ่งค่ะ ไม่ค่ะ
อะไร
ฝั่งเมื่อกี้ฝั่งนู้นเขาได้โชว์เพลงประจำชาติแล้ว
พี่ลูก อ๋อ
ฝั่งหนูก็มีเพลงประจำชาติของเขาค่ะ
งั้นเชิญค่ะ เชิญเพลงประจำชาตินะคะ
หนึ่งสองสาม
ต้องทำท่าไหมอ่ะ
ทำเธอทำท่า
ทำ เอาเหรอ
หนึ่งสองสามซือจินา เบ็ดตาเบ็ดตา ซือจินาเดีย ไอยอยอยอดีตโนติโนที่ช่วยช่วยเฮ้เฮ้นี่ค่ะเพลงประจำชาติญี่ปุ่นค่ะ
อ๋อ ปรบมือให้ชาติด้วยเขาด้วยนะคะ โอ้ตาย โอ้ยให้ทางนี้พูดอ่ะในฐานะที่วันนี้เราได้มาร่วมแสดงในงานของน้องชั้นปีที่สามและปีที่หนึ่งขอตัวแทนหนึ่งท่านค่ะได้กล่าวให้กำลังใจ กับ <laughs> ให้กล่าวให้กำลังใจกับน้องๆนักแสดงค่ะเชิญค่ะ เอาเร็ว
ขอทวนคำถามค่ะ
ขอบคุณค่ะเอาละค่ะท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านคะลำดับต่อไปเราจะเชิญพอแล้ว เข้ามา
อะ
พอแล้ว
ฮะพูดเลยเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปชมการแสดงกันเลยดีไหม
ให้
อ่ะพี่ล้อเล่นอ่ะให้กำลังใจให้กำลังใจใช่ให้กำลังใจน้องๆปีสามปีหนึ่งเพราะว่าตอนนี้เราอยู่ปีไหนแล้ว
ปีสี่ค่ะ
ปีสี่แล้วจะจบแหล่ไม่จบแหล่เนาะ
จบค่ะ
จบเนาะต้องจบนะ
ค่ะ
อ่ะให้กำลังใจค่ะเชิญค่ะ
ค่ะ อันดับแรกก็ต้องขอขอบคุณ แม่ตุ๊กแม่เอ็ดแล้วก็คุณครูอ้อยนะคะที่ให้โอกาสพวกเราในสี่ชั้นปีที่สี่ทั้งเอกนาฏศิลป์พื้นเมืองและก็นาฏศิลป์ไทยนะคะได้ขึ้นมาสู่บนเวทีอันทรงเกียรติแห่งนี้แล้วก็ชุดสวยๆแบบนี้นะคะจากคุณแม่ก็ เป็นกำลังใจให้น้องๆปีหนึ่งนะคะปีสองปีสามนะคะ ก้าวเรื่อยๆนะคะ
ค่ะ
ก้าวทีละขั้นนะคะ
ค่อยๆเป็นค่อยๆไป
ค่ะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะพวกพี่ๆก็เป็นกำลังใจให้เสมอนะคะสู้ๆค่ะ
สู้ๆค่ะเอาละค่ะและนี่ก็คือผลงานที่น่าตราตรึงใจไปตราบนานเท่านานรำกินรีร่อนและ มโนราเล่นน้ำค่ะ ขอบคุณนักแสดงทุกท่านด้วยนะคะขอเชิญไปหาอะไรกินอยู่ทางด้านหลังนะคะ